เอฟ ซี กรี๊ดสนั่นคู่จิ้นในตำนานหย่อนภาพมุงมิ้งตอกย้ำเคมีสุดฟิน ยกให้เป็นคู่จิ้นในตำนานเบอร์วันสำหรับคู่ของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงแอน ทองประสม และพระเอกหน้าหล่อเคน ธีรเดชด้วยเคมีที่ลงตัวทำให้เมื่อไหร่ที่ได้ร่วมงานกัน ต่างก็ทำเอาแฟนๆฟินจิกหมอนไปตามๆกัน ซึ่งเร็วๆนี้แอนเคนกำลังจะมีงานร่วมกันอีกครั้งในละครเรื่องใหม่ซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ถ่ายทำใกล้เสร็จแล้วนับถอยหลังเตรียมลงจอออนแอร์ล่าสุดแอน ทองประสมได้หย่อนภาพแสนมุงมิ้งกับหนุ่มเคนพร้อมแคปชั่นระบุว่าฝนตกนั่งปลอบใจกันไปมา แฮชแท็ก ซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่ามกลางแฟนคลับเฝ้ารอชมผลงานของทั้งคู่ในเร็ววัน